วันนี้นี่จะปามาดูนะเจ้า ภาคการเกษตรเนาะ คือต้นไผ่นะเจ้า ต้นไผ่นะ ต้นไม้ไผ่นะเจ้า ก็มีหลายสายพันธุ์นะเจ้า จะมีไผ่ชนิดนี้เป็นไผ่ใบย่อยนะเจ้า มีไผ่ใบใหญ่ใบย่อย ไผ่เล่มใหญ่เล่มเล็กนะเจ้า วันนี้เจ้าจะมาอู้ถึงการขยายพันธุ์ของไผ่นะเจ้า พันธุ์ของไม้ไผ่เนี่ย แต่เดิมเนี่ยส่วนมากที่เปิ้นขยายพันธุ์กันก็อาจจะใช้หน่อนะเจ้า เป็นหน่อไผ่นะเจ้า แล้วเราก็นำเอามา เปิ้นฮ้องว่าบงเนาะ บงก็คือการนำหน่อไผ่ซึ่งเป็นหน่อใหม่แต่ละปีนะเจ้า เอามาใส่ไว้ในกระถางนะเจ้า หรือว่าใส่ไว้ในถุงเพาะชำนั่นเองนะ เพื่อให้ต้นไผ่แข็งแรงนะเจ้า แล้วก็นำไปปลูกต่อนะเจ้า จะเป็นขยายพันธุ์ ถามว่าตามบ้านเจ้าบางครั้งเนี่ย ก็มีการขุดเอาเป็นต้นๆแบบนี้นะเจ้า เขาจะตัดนะเจ้า ก็คือจะตัดเนาะ เขาจะตัดด้านบนนะเจ้า แล้วขุดเอารากนี่เจ้า ไปเพาะใส่ถุงก็ได้นะเจ้า แต่วันนี้ที่เจ้าอยากให้ดูก็คือการกอบนะเจ้า กอบเป็นกำเมืองนะเจ้า กอบเป็นกำเมือง ในภาษาราชการ เปิ้นจะบอกว่า ในภาษาไทยเจ้านึกบ่ออกเดี๋ยวก่อน ถ้าเปิ้นบอกว่ากอบก้าไม้ กอบก้าไม้ภาษาไทยเปิ้นจะบอกว่าอย่างเจ้าจะให้ดูว่าการกอบมันเป็นแบบไหนนี่นะเจ้า นี่ นี่คือการกอบต้นไม้นะเจ้า นี่เจ้า นี่ เจ้าจะให้ดูเนาะ นี่นะ เปิ้นจะใช้กิ่งนะเจ้า กิ่งเล็กๆที่มันแทงออกมาจากต้นใหญ่ที่เราตัดแล้วนะ เราก็ใช้นี่เจ้า ใช้กาบมะพร้าวนะเจ้า นี่เนาะ เปิ้นฮ้องว่าตอนกิ่งนั่นเองนะ ภาษาไทยเจ้านึกออกแล้วนี่เนาะเจ้าเนาะ เมื่อดูนะเจ้า อันนี้เป็นการวิธีการขยายพันธุ์ไผ่อีกชนิดหนึ่งนะเจ้า คือไม้ไผ่เนี่ยมีการตัดนำไปใช้งานแล้วแม่นก็เจ้า แล้วมันจะมีกิ่งไผ่เนี่ยงอกขึ้นไปนะเจ้า เป็นกิ่งเล็กๆงอกขึ้นมาตรงนี้นะ เราจะตอนนะเจ้า ตอนก็คือการนำ เนี่ยเขาเรียกกาบมะพร้าวนะ พร้อมดินนะที่มีความชุ่มชื้นแล้วใช้ถุงนะ ถุงพลาสติกมาใส่นะ ที่เขาเอาผูกอันนี้เป็นตอกนะ ตอกนี่ก็ทำมาจากไม้ไผ่นะ ภาษาเหนือเขาเรียกว่าตอกนะเจ้า เปิ้นเอาไว้มัดผักเนาะ อันนี้เป็นการขยายพันธุ์ต้นไผ่อีกแบบหนึ่งนะเจ้านะ ถามว่าอันนี้ก็คือจะใช้กิ่งเล็กนี่นะเจ้า เพื่อรากมันออกมาจากกอไผ่นะ มันไม่ได้รากที่อยู่บนดินนะเจ้า ปกติบางคนจะขุดรากที่ติดดินแบบนี้เจ้าก็เจ้า แต่อันนี้ก็คือจะตอนกิ่งแบบนี้นะเจ้า คนเมืองตอนกิ่งนี่มันว่ากอบนะเจ้า อันเนี้ย แล้วก็จะเอาเดียวถ้าตรงนี้มันมีรากออกมาเราจะนำไปปลูกนะเจ้า อันนี้ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์นะเจ้า ขยายพันธุ์ไผ่อีกถ้าอีกวิธีหนึ่งนี่เจ้า ตรงนี้กับแม่นนี่นะเจ้านี่เจ้า อันนี้นี่เอามาจากกิ่งเล็กเห็นไหมคะนี่ กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ที่เราตัดเนี่ยนะถ้ามันออกมาใหม่เนี่ยเราสามารถตอนได้นะเพื่อนๆจ๋านะ อันนี้นี่ภาษาไทยเปิ้นว่าตอนกิ่งอะ ถ้ากาเมืองเปิ้นว่ากอบนะเจ้ากอบกิ่งเนาะ อันนี้เขาทำ สายพันธุ์นี้สายพันธุ์เดียวนะ เพราะว่าสายพันธุ์อื่นมันจะไม่มีกิ่งงอกออกแบบนี้เห็นไหมคะนี่ค่ะนี่นะ นี่ก็อีกอันหนึ่งอันนี้เป็นวิธีตอนกิ่งไผ่นะเพื่อนๆจ๋านะ เขาจะตอนแบบนี้นะ ให้เราดูนี่นะคะ เออนะ ถ้าเป็นแบบนี้มันไม่มีมันจะเป็นลำขึ้นไปข้างบนอย่างเดียวแบบนี้ตอนไม่ได้นะเพื่อนๆจ๋านี่ ถ้าพันธุ์นี้มันไม่มีกิ่งงอกออกด้านข้างอันนี้ก็ต้องขุดรากมันไปปลูกนะจ๊ะวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ นี่เป็นวิธีตอนกิ่งไผ่ หรือภาษาเหนือเพิ่นว่ากอบ กอบกิ่งไม้บงไม้ซางนะเจ้า คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะเจ้าสวัสดีเจ้า